สวัสดีค่ะ พวกเราเบอร์สองพรรค SRD หัวใจขาวเขียว สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงศรีสุภากาญจนาวิจิตรผู้ลงสมัครนักเรียนเบอร์สองจากพรรค SRD หัวใจขาวเขียวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงภูริกาสุกิโยธินค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุภานันทยินดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธัญชนกพุ่มวงศ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกาศิริพัฒนา
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุพิตาสมบูรณ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพัทิราประเสริฐศักดิ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณชยานุชวงศ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงทิชยาไวยธรรม
สวัสดีค่ะผมชื่อเด็กชายพนพัฒน์ทองมา
สวัสดีครับกับผมชื่อเด็กชายยศกรวิชาชัย
สวัสดีครับผมชื่อกับผมชื่อศิเด็กชายศิลคุณมีป้อง
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเจ้าพงศ์เกตชัยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพันวิสาตันพงศ์ครับ
สวัสดีครับกับผมชื่อเด็กชายกิตติสัญญรัตน์ครับ
นโยบายของพวกเราคือ
หนึ่ง โรงเรียนสิริเดชต้องปลอดขยะ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
สอง ส่งเสริมการจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องภายในโรงเรียนค่ะ
สามส่งเสริมดูแลสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนมีวินัยค่ะ โดยสโลแกนของพรรคเรานะคะคือ
อยากสูงต้องขยันอยากเก่งต้องขยันอยากไปให้ถึงฝันโปรดเลือกเบอร์สอง ศุกร์ที่ ยี่สิบสาม นี้ อย่าลืมเลือกเบอร์สองนะคะ